เลิกกันแล้วหรือไม่เก๋ไก๋ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์อกหักตอกย้ำความสัมพันธ์ลือเลิกแน็ก ชาลี รูปคลิปคู่หายเกลี้ยง แฟนคลับแห่เป็นห่วงทำแฟนคลับใจหวิวกันเลยว้าวุ่นเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่รักหนุ่มอารมณ์ดีแน็ก ชาลีและหวานใจสาวสวยเก๋ไก๋ สไลเดอร์ที่กลับถูกจับตาความสัมพันธ์ เนื่องจากมีคนสังเกตเห็นว่าสาวเก๋ไก๋ลบรูปคลิปคู่หนุ่มแน็กออกหมดเลยทำให้คนแห่โยงทั้งคู่เลิกกันแล้วหรือเปล่าหรือแค่งอนจึงซ่อนคลิปภาพไว้ไม่ได้ลบออก ล่าสุดเก๋ไก๋ก็ได้ออกมาแชร์คลิปหนึ่งผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวว่าเมื่อคนติดตลกต้องมาอกหักที่เป็นลิงกำลังทำท่าเศร้าแต่ฟังเพลงตลก โดยได้ระบุแคปชั่นว่าแล้วทำไมต้องมาเจอคลิปแบบนี้แล้วเด็กคนหนึ่งจะไปทำอะไรได้นอกจากทำสมาธิพร้อมอีโมจิร้องไห้ก่อนสุดท้ายจะโพสต์คลิปสั้นๆยิ้มให้กล้องแล้วพูดว่ามีคนบอกให้ยิ้มเยอะๆอย่างไรก็ดีงานนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ล่าสุดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เก๋ไก๋ สไลเดอร์โพสต์คลิปเข้าป่ากับแน็ก ชาลีซึ่งมีแต่ซีนหวานน่ารักตลอดทั้งคลิปทำเอาบรรดาแฟนคลับคู่นี้แห่คอมเมนต์ใน YouTube สนั่นว่าเคมีดีต่อใจเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆขอให้กลับมารักกันเหมือนเดิม